เออบรรยากาศเออบรรยากาศทางวันหน้าเบอร์ปัวตอนนี้อยู่ศิลเพชรเด้อ บรรยากาศนี่โหร้อนสุดๆพูดพูดพูดเลยเลย เลี้ยงวัวกลางทุ่งนาเนี่ยดู บนภูเขาเลยดู ร้อนผุดๆเลย ฝนจะตกหรือเปล่านะฝนตกก็ดี แต่ฝนไม่ตก ฝนไม่ตกเลยนี่ร้อนผุดๆร้อน ร้อนสุดๆ เออบรรยากาศร้อนร้อนสุดๆวัดปิน วัดปิน ถนนนี่ ถนน มีวัวสองตัวอยู่ข้างทางนี่ดูดู ดู นี่ก็ร้าน ร้าน ร้านอาหารอยู่นี่ ดู ดูสองตัวอยู่กลางทุ่งนานี่เลย บรรยากาศเออดูหน้ามันท่องเที่ยวได้นะมันเที่ยวเรียบเลย หน้าร้อนนี่ ร้อนสุดๆ ดูวัวดูวัว ร้อนสุดๆ นี่บรรยากาศในร้าน มา มา ก๋วยเตี๋ยวเรือ นอกก๋วยเตี๋ยว นอกก๋วยเตี๋ยวกูถ่ายต้นเลย บรรยากาศข้างถนนเอ้ยดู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  สุด
เอาเส้นเล็กไปเลยจ้ะ ไอ้ต้มยำหมูของเอ้ยมั้ง
โอเค